วันนี้มาหาเฟิร์สเฟิร์สอยู่ไหมเนี่ย ยายครับเฟิร์สอยู่บ้านไหมครับวันนี้
อากาศอ๋อ อ้าวเจมาหาเฟิร์สเลยลูก
ครับ
น้องเฟิร์สเพิ่งออกไปร้านค้าลูกคอยสักแป๊บนึงนะเดี๋ยวเฟิร์สกลับมาลูกนั่งก่อนสินั่งก่อนนั่งก่อนเดี๋ยวเฟิร์สก็กลับมาแล้ว
ได้เลยครับ
อากาศร้อนจะตายอยู่แล้วเนี่ยโอ้ยแต่ละวัน
ใช่วันนี้ร้อนมากเลย เฮ้ยเพิ่งรู้ว่ายายเลี้ยงหมาพันธุ์ดาลเมเชียนซะด้วย
อ๋อใช่ยายเลี้ยงลูกมีวง
เฮ้ยเป็นลายที่ผมชอบเลยผมไปเล่นกับมันดีกว่า
อ้าว อ้าวเดี๋ยวเจเดี๋ยวเดี๋ยวลูกอ้าวไปซะแล้ว เออว่าจะบอกสักหน่อยว่าอย่าไปก้าวใกล้มันไอ้กระทงมันดุจะตาย โอ้ย
เฮ้ย หมา ชื่ออะไรเหรอโอ้เฮ้ยแกจะทำอะไรฉันอ่ะอ๋อหรือว่านายอยากจะเล่นกับฉันนี่นี่นี่มานี่เร็วมานี่เร็ว เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย อย่าเห่าสิ เขาจะยินนั่งบอก นี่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  โอ้ย มันกัดแรงมากเลย ยายครับยาย ยายครับ
อ้าวมีอะไรลูก
ผมโดนหมาตัวนั้นกัดนะครับ
อ้าวเห็นไหมเมื่อตะกี้เจรีบไปซะก่อนเจจะบอกว่าเจ้ากระทงมันดุลูกยิ่งอากาศร้อนๆแบบนี้มันอารมณ์เสีย โอ้ยไม่เป็นไรลูกแต่นิดเดียว
ครับ
เดี๋ยวไปล้างสบู่แล้วไปหาหมอสักหน่อยก็ดีนะบอกแล้วไม่ทันได้พูดอะไรจบอ้าว
ยาย เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
เนี่ยเจโดนไอ้เจ้ากระทงกัดเลยเนี่ย
เอ้า
ไม่ต้องเฟิร์สเดี๋ยวยายขอแรงหน่อยเนาะพาดีเจไปอนามัยแทนยายดีนะลูกนะ
โอ้โหดีเจ
ดูดิเนี่ย
น่าอดเล่นอาวีเลยดี
โอ้ย
นี่เขาจะรีแรงแล้วด้วยเนี่ย
โอ้ยเฟิร์สเรื่องนั้นไม่ใช่ปัญหาหรอกชิปแค่นี้ไปหาหมอแล้วก็ใส่ยาแค่นั้นก็หายแล้ว
อ้าวเดี๋ยว ยายวานน้องเฟิร์สหน่อยนะลูกนะไป ทำธุระแทนยายหน่อยไปพาเจไปลูกไป ขับรถระวังระวังกันด้วยนะแต่ว่านะ